คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
มาค่ะ อีส้มซ่าพาปั่นนะคะวันนี้จะพาปั่นนะคะ ตัวนี้จะปั่นนะคะกับสาวถ้ำนะมา งบ สองพัน นะ เราเบ็ดไปสัก หกสิบ ดีกว่าเนาะ เพื่อความปังปุริเย่วัตนาเบะไอเกิร์นะคะ เออ เอา ทุกคนมาแล้ว อะไรนี่เพิ่งเริ่มก็มาแล้ว บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า นี่มาก็เริ่มเลยโอ เริ่มเลยโอโอ้โห scatter เข้า โอ้โห แค่เปิดก็เริ่มเลยอะ เฮ้ย สิบครั้งเนี่ย ไป เออ มา เข้าแล้วหนึ่ง โอ้โห ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ เอามาเยอะๆ เออ ยังไง โอ้โห หน้า หน้า หน้าเทานะ หน้าเทานะ หน้าเทามาแล้วนะ พันสองนะทุกคน โอ้โห มา มา มาเดี๋ยวนี้ โอ้โห เพลงเราใจมากนะ สุดท้ายแล้วจะยังไง เออ ได้มาอีก โอ้โห เงินรางวัลรวมนะทุกคน สองพันเจ็ด โอ้ my god สองพันเจ็ดนะคะ โอ้โห อีส้มซ่ามันดวงดีเว้ย นะ เลิกเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ได้มาแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะ ไปต่อค่ะ เอ๊ะ ยังไง เอ้ย โอ้โห สวยมาก โอ้โห วายมาต่ออีก โอ้ สุดยอด เออ วัตนาเบะมาก โอ้โห ยังไง เออ โอ้โห คิวนะ หน้าม่วงมาเลย โอ้ ว้าว สุดยอด อ่ะ สิบแปดบาทจ้ะ ยังไงคะ เออ เอ้ย โอ้โห สวยมาก เออ สิบ สวยนะ เออ สวยนะ ว่าไป โอ้โห วาย สองค่ะ เคม่วงนะเมื่อกี้ สุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้โห เกลือ เกลือมากแม่ โอ้โห อ่ะ เคมา ซะหน่อย อือหือ โอ้โห บงมาก บงมาก ไม่มาเลยอ่ะ อะไรกันเนี่ย เออ สิบ เออ สวย ร้อยสี่สิบสี่ โอ้ย ยังไงคะ อุ้ย มันจะไม่ได้เลยหรือเปล่า จะต้องได้แล้ว อีกหนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวเท่านั้น เอามาปังๆหน่อยสิ ปังๆหน่อยสิ สาว เยง มันจะยังไง โอ้ย เออ เอา อ่ะ ไป หมุนต่อจ้ะ เอาอะไรเหลืออยู่ห้าร้อยเนี่ย โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย เออ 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 โอ้โห ห้าร้อยสี่สิบหกนะ เออ วายมาอีก โอ้โห สุดยอด อืม โอ้โห อะไรเนี่ย เออ เคมา โอ้โห กลับมาเป็นสามพันแล้วนะทุกคน โอ้ สุดยอดมาก มา เออ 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 สวย เออ โอ้โห เงียบมากแม่ โอ้ scatter มาแบบอย่างละสองอย่างละสามอะทุกคนคิดดูดิ โอ้ เออ หน้าม่วงต้องเข้าแล้วแหละ เออ ต้องมาอีก ต้องเข้าอีก สุดยอด สามร้อยสิบแปดบาทนะ เออ วายมา สวย เออ ยังไง โอ้โห ขอเหอะ ขอเหอะ เอาเหอะ โอ้ เออ สุดยอด เออ เจมา โอ้โห ไม่เข้าเลย scatter เข้าครั้งเดียวนะทุกคน เออ อือหือ คิวนะ วายเข้านี่ โอ้โห scatter เหลืออีกตัวเดียวเองอะ เออ โอ้โห อ๋อ ยังไง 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 เออ สวยนะ สวยนะ เออ โอ้โห อืม แตกอีก โอ้โห ทุกคน scatter ไม่เข้าเลยนะ โอ้ยอะไรกันคะเนี่ยไม่เอาเราค่ะ เพราะว่า ขาดทุนยับเยินมากเลยนะคะ ไอ้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นกำลังใจให้น้องส้มซ่าพาปั่นด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ